ทุกคนเห็นดิ เห็นวิวข้างล่างด้วยนะ ก็สูงอยู่นะ ทูน่า อืม อร่อย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะ วันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าป่าเนาะแล้ววันนี้น้ำเองก็มาคนเดียวนะคะ ทุกคนแต่ว่าน้ำไม่ได้มาค้างนะ วันนี้ น้ำจะมาพักผ่อนพักกายพักใจอ่ามานอนเล่นในป่าสักสองสามชั่วโมงนะทุกคน เนาะมารับบรรยากาศในป่าสักนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้น้ำอาจจะยังไม่ได้ นอนในป่าหรือแต่อย่างใดนะน้ำก็จะพา พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมาชมบรรยากาศในป่าก่อนเนาะทุกคนเนาะ นะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อค่ะ ตอนนี้น้ำก็มาถึงห้างน้องแจ็คแล้วนะคะทุกคน แต่ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมข้างบนนะ สวยมากๆทุกคน ห้างน้องแจ็คสวยมาก ว้าว สวย ตอนนี้น้ำก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะคะทุกคนโอ้ยลมพัดเย็นมาก แล้วก็บรรยากาศดีสุดๆนะ เดี๋ยวน้ำต้องมาพักสักคืนละ วันนี้ถือว่าน้ำมา อ่า สำรวจสถานที่ก่อนนะคะทุกคน ว่าโอเคไหมโอ้ยโอเคเลยทุกคนดูสิ สวยมาก น้ำบอกเลย สงบจัง เงียบ หิมะ ห้างนี้ดีเลยอะ ห้างนี้น้ำรู้สึกชอบนะทุกคน เงียบสงบแล้วก็เย็นมากๆเลยนะห้างเนี้ย แล้วก็สวยด้วยค่ะทุกคน ห้างแบบได้มาตรฐานมากเลยอะ เนาะเราไม่ต้องกลัวอะไรเลยอะ คือเราไม่ต้องกลัวตกด้วยเนาะ แล้วแบบ มันแข็งแรงมากเลยอะ น้ำรู้สึกแข็งแรงมาก ทุกคนเห็นดิ เห็นวิวข้างล่างด้วยนะ ก็สูงอยู่นะ โอ้ยเย็นสบาย ทุกคนคลิปนี้น้ำมาพักผ่อนจริงๆนะ น้ำจะมานอนเล่นในป่าสักสองสามชั่วโมงเนาะ ให้ธรรมชาติฮีลใจนะคะทุกคนเนาะ พักผ่อนค่ะ ตอนนี้น้ำชอบบรรยากาศตรงนี้จังเลยอ่ะเย็นมาก น้ำจะให้ทุกคนได้ยินเสียงธรรมชาติพร้อมๆไปกับน้ำเนาะวันนี้จะมีเพียงแค่ความเงียบกับเสียงธรรมชาติเท่านั้นนะทุกคนวันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงธรรมชาติไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า น้ำหลับไปนานมากๆทุกคนอากาศเย็นมากแล้วก็เงียบมากๆน้ำชอบมากๆเลยทุกคน นะเงียบสงบ นะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าน้ำจะมาค้างเนาะแล้วก็มาทำอะไรกินนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคนวันนี้น้ำ ก็อืม ถือว่ามาสำรวจก่อนเนาะมาสำรวจสถานที่แล้วก็มาพักผ่อนนะคะพาพี่ๆทุกคนมาชมบรรยากาศแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงเนาะ น้ำชอบมากเลยบรรยากาศดีมาก ดีมาก ทุกคนว่าบรรยากาศตรงนี้ดีไหม น้ำว่าดีสุดๆนะ แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ห้างนี้ ชอบค่ะชอบ อ่า ก่อนจะกลับน้ำก็ ขอกินอะไรรองท้องก่อนกลับหน่อยนะคะ ทุกคนเนาะ หิว นี่นะคะก็จะเป็นข้าวปั้นเนาะ ห่อสาหร่าย ทูน่า อืม อร่อย เข้ากับบรรยากาศสุดๆ กินข้าวปั้นไปชิ้นเดียวนะทุกคน แต่ว่าอิ่ม อิ่มมากๆ อิ่ม อิ่มแบบอิ่มเลยเนาะ อิ่มเสร็จแล้วก็อยากจะนอนต่อนะคะ แต่ว่าเรานอนไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำนอนที่นี่ก็หลายชั่วโมงแล้วเนาะ แล้วน้ำก็อยู่ที่นี่หลายชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็เย็นมากๆแล้วทุกคน น้ำต้องรีบเดินทางกลับบ้านนะ ถ้ามันมืดแล้วเราเราจะเดินทางลำบากนะคะ โอเคค่ะทุกคน คลิปวิดีโอนี้ถือว่าน้ำพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคน มาชมบรรยากาศบนห้างนี้นะคะ ที่น้องแจ๊คได้ทำไว้เนาะ ห้างนี้โอเคเลยทุกคนโอเค แล้วก็มาตรฐานมาก แล้วก็แข็งแรงมากๆ น้ำชอบนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไว้กระเป๋าติด